ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
ผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า นักบุญในพระศาสนาจักรก็มีหลาย หลายอย่าง แล้วก็บอกว่านักบุญ ที่เป็นนักบุญโดยที่ไม่ได้เป็นมรณสักขี ก็คือ นักบุญที่ดำรงชีวิตในศีลในพรของพระเป็นเจ้าเป็นตัวอย่างที่ดีแก่คนอื่นแล้วก็ตายไปเขาเรียกว่านักบุญธรรมดา ส่วนอีกพวกหนึ่งนั้น ที่จะต้องสละชีวิตของเขาเพื่อประกาศยืนยันความเชื่อในพระเป็นเจ้า มีนักประพันธ์คนหนึ่งเขียนว่าในบ่ายวันนั้น แม่น้ำ ของเกาหลีเนี่ย มัน เป็นสีแดง เป็นสีแดงที่มาจากเลือดของมาราตีที่ถูกฟันคออยู่บนดอย อยู่บนอยู่บนเนินเขาไหลเลือดนั้นก็ไหลลงมาแล้วก็ไหลลงไปข้างล่างในประเทศของเขาแต่ทุกคนเป็นพยานเลยว่า เลือด ทำให้แม่น้ำ แห่งนี้เป็นสีแดง ทำให้ หลายๆคน ยังจำได้ว่าการที่ มาราตีได้ยอมที่จะเดินตามพระเยซูเจ้าเนี่ย ทำให้เขาได้มีโอกาส ชำระตนเอง และได้ไปอยู่สวรรค์พระศาสนาจักรก็ประกาศเป็นทางการ ว่าเขาเหล่านี้ เป็นมรณสักขี มีทั้งพระสงฆ์มีทั้งนักบวชมีทั้งฆราวาส เป็นจำนวนมากมายเหลือเกิน นักบุญเปาโลเองก็พูดถึงเรื่องนี้ว่า ถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราใครจะสู้เราได้ และถ้าพระเจ้าไม่อยู่ข้างเราเราก็จะสู้อะไรไม่ได้ทำนองนี้นะครับ แล้วก็เมื่อพระเป็นเจ้าไม่ได้สงวนลูกของพระองค์ พระองค์ก็อยากจะให้เราทำทุกสิ่ง เพื่อ ความดีของตัวเองและเพื่อความรอดของคนอื่นด้วย ท่านยังเขียนว่าใครจะพรากเราจากความรักของพระคริสต์เจ้าได้ ความทุกข์ลำเค็ญหรือ ความคับแค้นใจหรือการเบียดเบียนข่มเหงหรือ การหาดขาดอาหารและเครื่องนุ่งห่มหรือพยันตรายและคมดาบหรือไม่ไม่มีใครที่จะไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งความรักของเราต่อพระคริสต์เจ้าได้ แต่ในการทดลองทั้งหมดนี้เราชนะได้ง่ายอาศัยพระผู้ทรงรักเรา ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าไม่ว่าความตายหรือชีวิตไม่ว่าทูตสวรรค์หรือผู้มีอำนาจปกครองไม่ว่าปัจจุบันหรืออนาคต ไม่มีสรรพสิ่งใดๆจะพรากเราได้จากความรักของพระคริสต์เจ้า เนี่ยที่ทำให้ชาวเกาหลีทั้งเด็กผู้ใหญ่ เดินขึ้นไปเหมือนกับไปฉลองร้องเพลงจนดังทั่วเลยในป่าแห่งนั้นน่ะ ทุกคน ไม่ได้กลัวเลยแต่ละคนที่ร้องออกมานั้นรู้อยู่ว่าอีกไม่กี่นาทีจะถูกสับคอแล้ว แล้วก็เหตุไฉนจึงมาร้องเพลงความเชื่อไงครับความหวังร้อยเปอร์เซนต์ว่าโลกนี้เหรอ เป็นเพียงทางผ่าน และถ้าหากได้สวรรค์แล้ว ชีวิตในโลกนี้ไม่มีความหมายอะไรอีกเลย ดังนั้นพี่น้องครับ เราสวดขอมาตี ช่วยเหลือพวกเรา ในการดำรงชีวิตปัจจุบันนี้ซึ่ง แม้จะไม่มีการเบียดเบียนโดยตรงแต่ก็วัตถุนิยมเบียดเบียนเรา ศีลธรรมที่ไม่ดีก็เบียดเบียนเรา และยิ่งต่อไปก็จะเป็นเรื่องของอาเซียนเนี่ย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทะลักเข้ามาถ้าเราไม่มีจุดยืนจริงๆนะครับเราสูญเสียแน่นอน พระเยซูเจ้าบอกวันนี้ว่าถ้าใครอยากจะติดตามเราก็จงเลิกนึกถึงตนเอง อืม มัวแต่พะว้าพะวงอยู่กับของ ในชีวิตเนี่ย เราก็ไปไหนไม่ได้ จงแบกไม้กางเขนของตนทุกวันและติดตามเรามา ผู้ใดใคร่รักษาชีวิตผู้นั้นจะต้องสูญเสียชีวิต แต่ถ้าผู้ใดเสียชีวิตเพราะเรา ผู้นั้นจะรักษาชีวิตได้ อันเนี้ยชัดเลย ชาวเกาหลี ที่ได้ยอมสละชีวิตของตนเองทุกวันนี้พวกเราก็ชื่นชอบนะครับขอบรรดามาตีแห่งเกาหลี จงได้ช่วยพวกเรา ทุกๆคน ให้ได้เรียนแบบอย่างท่าน คือยอม ที่จะตายดีกว่า จะสูญเสียความเชื่อ ยอมที่จะสูญเสียทุกอย่างเพื่อได้พระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์